สวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมย้อนเวลาย้อนยุคกลับไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อนำเสนอเรื่องราวของสุดยอดเครื่องบินรบของกองทัพเรือญี่ปุ่น นั่นคือเครื่องบินรบ Mitsubishi A6M Zero หรือที่รู้จักกันในชื่อ Zero Sen หรือที่ฝั่งพันธมิตรเรียกว่า เซเก้ เครื่องบิน A6M Zero ได้รับการออกแบบขึ้นจากความต้องการของกองทัพเรือที่ต้องการเครื่องบินรบที่ใช้ขึ้นบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างคล่องตัวมีระยะบินที่ไกลและมีความว่องไวทีมออกแบบนำโดยจิโรโฮริโคชิเริ่มออกแบบต้นแบบในปีพ.ศ. ศาลา 2480 ค.ศ. ศาลา 1937 เครื่องบินรุ่นต้นแบบบินครั้งแรกในเดือนเมษายนพ.ศ. ศาลา 2482 ค.ศ. ศาลา 1939 และเริ่มปฏิบัติการในกองทัพเรือญี่ปุ่นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมพ.ศ. ศาลา 2483 ค.ศ. ศาลา 1940 วิกิพีเดีย 1 Encyclopedia Britannica 2 National Museum .af.mil 3 Zero กลายเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามในยุคต้นสงคราม ด้วยความเร็วสูงความคล่องตัวและระยะบินไกลมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินฝ่ายพันธมิตรยุคนั้น เช่น F4F Wildcat หรือ P-40 เครื่อง Zero มักได้เปรียบในการต่อสู้ช่วงหักศอกและการลอบโจมตี วิกิพีเดีย 1 National Museum .af.mil 3 Encyclopedia Britannica 2ในช่วงปี 1941 เครื่อง A6M ถูกใช้ในการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ โดยมีซีโร่จำนวนมากเข้าร่วมภารกิจในวันที่ 7 ธันวาคมพ.ศ. ศาลา 2484 และเครื่องนี้กลายเป็นตัวแทนของความได้เปรียบในอากาศของญี่ปุ่นในช่วงแรก National Museum .af.mil 3 Wikipedia 1นอกจากความคล่องตัวแล้วซีโร่ยังมีชื่อเสียงในด้านอัตราการสังหารสูง เมื่อระบบฝึกนักบินยังแข็งแรงช่วงแรกซีโร่เคยทำ kill ratio ได้สูงถึง 12-1 วิกิพีเดีย 1 อย่างไรก็ตามเมื่อสงครามดำเนินมาช่วงกลางปี 1942 เป็นต้นไปฝ่ายพันธมิตรพัฒนาทักษะและยุทธวิธีขึ้นมา กองทัพอากาศสหรัฐใช้กลยุทธ์ Hit and Run ด้วยเครื่องบินที่มีพลังมากกว่าและมีการเสริมเกราะถังน้ำมันกันไฟ ทำให้ซีโร่เริ่มเสียเปรียบเครื่องเริ่มล้าหลังด้านความเร็วและพลังยิง ส่งผลให้ซีโร่ไม่สามารถครองอากาศเหมือนเดิมได้อีก National Museum .af.mil 3 Naval History and Heritage Command 4 Wikipedia 1 Encyclopedia Britannica 2ในระยะท้ายของสงครามสภาพกำลังพลนักบินญี่ปุ่นถดถอยลงอย่างหนัก จำนวนและคุณภาพลดลงเครื่องซีโร่ที่มีการเพิ่มน้ำหนักจากการเสริมเกราะและถังน้ำมันก็สูญเสียความคล่องตัว ทำให้ความได้เปรียบลดลงไปอีก National Museum .af.mil 3 Wikipedia 1 Encyclopedia Britannica 2 สุดท้ายเครื่อง A6M ถูกปรับใช้ในภารกิจ Kamikaze หรือโจมตีตัวตายปลายสงครามโดยซีโร่ถูกใช้บ่อยที่สุดในบทบาทนี้ National Museum af.mil 3 Wikipedia 1 แม้ว่าซีโร่ในช่วงสุดท้ายจะไม่เป็นที่ครองอากาศเหมือนเดิม แต่ตลอดประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 มันถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญ เครื่องที่ได้รับความสนใจมากได้แก่ อาคุฐานซีโร่หนึ่งในซีโร่ที่ถูกจับในภารกิจและนำไปทดสอบโดยฝ่ายอเมริกา ทำให้พวกเขาได้วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อนและพัฒนายุทธวิธีต่อสู้กับซีโร่ได้อย่างแม่นยำ วิกิพีเดีย 5 silverhawk.com 6 Naval History and Heritage Command 4 ในด้านการผลิตเครื่องซีโร่ถูกผลิตมากกว่า 10,000 ลำ โดยมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 1,800-1,900 ลำในช่วงปี 1940 ถึง 1945 วิกิพีเดีย 1 National Museum af.mil 3 ภาพรวมของซีโร่คือเครื่องบินรบจมูกแหลมผิวเรียบอากาศพลศาสตร์เยี่ยมน้ำหนักเบาเรียกว่า บินได้เหมือนนาฬิกา ตัวถังชิ้นเดียวฝังปืนกับปีกเรียบร้อยและแผงหน้าปัดเรียบง่ายไม่รกตา วิกิพีเดีย 1 เอนไซโคลพีเดียบริแทนนิกา 2 สรุปสั้นๆในช่วงแรกของสงครามซีโร่คือเครื่องบินรบฝีมือดีมากแต่เมื่อสงครามดำเนินไปความก้าวหน้าของฝ่ายพันธมิตรบวกกับการสูญเสียทรัพยากรและนักบินทำให้ซีโร่สูญเสียความได้เปรียบไปเรื่อยๆแต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางอากาศญี่ปุ่นและเครื่องบินที่เคยครองอากาศโลกในยุคนั้นอย่างแท้จริง 1 https://n.wikipedia.org/wiki/mitsubishi_a6m_zero UTM_source เท่ากับ chatgpt.com Mitsubishi A6M0 2 https://www.britannica.com/technology/zero-japanese-aircraft UTM_source เท่ากับ chatgpt.com 0 Mitsubishi A6M WWII Fighter and Naval Aviation Britannica 3 https://www.nationalmuseum.af.mil/visit/museum-exhibit/fact-sheet/display/article/196313/mitsubishi-a6m2-0/ UTM_source เท่ากับ chatgpt.com Mitsubishi A6M2 Zero Air Force Museum 4 https://www.history.navy.mil/content/history/museum/unam/explore/collection/aircraft/a/a6m2-00.html.
UTM_source เท่ากับ chatgpt.com A6M20 Naval History and Heritage Command 5 https://n.wikipedia.org/wiki/akutan_zero UTM_source เท่ากับ chatgpt.com อาคุฐาน 0 6 https://www.silverhawkauto.com/post/warplane-of-japan-mitsubishi-A6M-zero-capture-and-examined-by-allied-forces UTM_source เท่ากับ chatgpt.com Warplane of Japan Mitsubishi A6M0 Capture and Examined.